สบายดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุสุคนเบิร์ดสุหมองสุบอนเนาะ พอๆกับช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าพี่น้องเอ้ยเบิ่งทางหลังผู้เขาเจ้าเฮ็ดปีสังกันอยู่พุ่นเนาะ เจ้าเฮ็ดปีสังกันอยู่บัดนี้ก็ถึกไอ้คู่หลายคนก็สิคุ้นหูคุ้นตาเนาะพี่น้องเนาะว่าเฮาอยู่ไสตอนนี้เนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็แวะมาเล่นนำน้องๆเพิ่นเนาะน้องราตรีน้องพามีพี่น้องเอ้ยเนาะ มีโอกาสมาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ดี เพื่อบ่เป็นการซักษาเสียเวลาไปเบิ่ง ไปเล่นไปชมนำกันได้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะไปเบิ่งเพิ่นนำกันว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดปีสังอยู่ตอนนั้นเนาะตักขี้ดินบ่หรือว่าจังใดอะนะ นี่เด้นะ โอ้โตเพิ่นสิได้กำแพงเฮือนงามละบาดนี้ เนาะ ได้กำแพงเฮือนงาม
ซื้อปึ้มแล้วบ่ยอมเอามือนำนี่ ซื้อปึ้มแล้วบ่ยอมเอามือนำ
ไผ
ว่าโอว่านี่ซื้อปึ้มบ่เอามือนำเลย
โอ้ เอาสบายดีบ่าว
อุ้ยสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
บ่าวไซ
บ่ไซสนะ
ไซชนะ ชนะหยังวะ
บ่ใส่สนาม
ไซชนะทุกอย่าง
แพ้ทุกอย่างไงเอ้ย
ไซชนะทุกอย่าง
บ่ใส่ชนะ
โดยสบายดีเจ้าสบายดี
สบายดีสบายดี สบายดี
เพิ่นกำลังเฮ็ดหัวพี่น้องเอ้ย
หัว
อันนั้นเสาเนาะ
เจน้ำไม้มันให้แต่งเสาใหญ่
โดย เสาบักใหญ่เฮ็ดเฮือนเพิ่น โอ้ผู้ขุดดินก็ดีสบายดีน้องพามี
สบายดีโดย
โดยสบายดีคือดุแท้น้อ
ก็บ่รู้ปานใด
ก็บ่ดุอะไร
โดย แนวซอยเพิ่นได้ก็ซอยหั้นนะให้มันแล้วไว
อ๋อ สิได้กำแพงเฮือนงามละบาดนี้เนาะ
โดย
รางวัลคนขยันพี่น้องเอ้ยต้องได้สิ่งงามๆเนาะ มื้อนี้บ่ร้องเพลงให้ FC ฟังบ่เนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> ร้องเพลงให้ FC ฟังบ่มื้อนี้ พี่อ้ายพี่สิไปนำ เพิ่นสิไปซื้อน้ำ อันนี้ อันนี้ขุดขึ้นมาเนาะน้องพามีแล้วก็สิแก่ไปถมบ่แบบว่า เฮ็ดให้มันเพียงเนาะ
โดย
อันนี้เฮือนเพิ่น เอาไปตุกเดียวนะ ฮะ คือบ่ให้อ้ายไป <laughs> สบายดีน้อง
สบายดี
น้องราตรี ศรีชุมพร
มาเข้าไปนั่งได้อ้าย
เฮ้ย
ฮึด ฮึด โอ้เพิ่นสิแก่ไปถมข้างใน
ดีนะพ่อแม่พี่น้องดูดี
ไปถมทางไหนอันนั้น
พ่อแม่พี่น้องทางไทยก็เอิ้นว่าขยัน แต่บ้านเว้าไทยเอิ้นว่าดุมัน
แม่น
โอ้ ของดินทรายนี่เอามาใหม่อีกบ่นี่ โอ้ เอามาเรื่อยๆ เนาะ นี่ก็เป็นทาง
สร้างมาผู้เดียวบ่มื้อนี้
สร้างนี่คือได้ยินว่ามากับนั่น สร้างผู้นั้นเป็นลูกชายเนาะ โอ้ มาเฮ็ดนี่ก็เป็นเดือนแล้วแม่นบ่พ่อ
คนใดลูกชายเพิ่น อ๋อ โอเค
โอ้ ปูนเพิ่นนี่ ไม่ ทรายเพิ่นนี่สั่งมาเรื่อยๆ พ่อแม่พี่น้อง โอ้ สุดยอดเลย
เอาคือว่าสิไปเฮ็ดต่อเฮือนน้องธงบ่ หรือว่าแนวใด เจ้านี่บ่ สิได้ไปอยู่บ่
ตู้เพิ่นนั่งอยู่คนเดียว ไปนั่งรถ
<laughs> แล้วพี่แล้วเนาะ จังได้ไปเนาะ
ตาตีนะเพิ่น
โอเค พี่น้องเอ้ย อันนี้สร้างอัน สิไปเฮ็ดเฮือนน้องธงต่อ เพราะเพิ่นติดต่อไว้แล้ว งานบ่ได้ขาดเนาะ เจ้านี่ก็ดี งานหลายคัก
เพิ่นให้ไป
อ๋อ
เพิ่นให้ไป
โดย โดย สบายดีแม่ โดย
สบายดีเนาะแม่เนาะ อึ๊บ อ้าย กินกับหยังมื้อนี้
แม่นี่กินไข่ เจ้านี่กินหมู กินชิ้นหมู
เอ้า แม่กินหมูบ่ได้บ่ คือบ่
โดยสบายดีอีกรอบหนึ่งเนาะ สบายดี
โดย
น้องราตรีมาแล้วแม่พี่น้อง
น้องราตรีกับน้องพามีเนาะ มื้อนี้ก็ดี
น้องพามีเป็นอ้ายเลยเนาะ
โดย โดย แม่นละ เอาหม่องใดไปไสมาเนาะน้องราตรี เอ้ย ไปซื้อน้ำ
น้ำ
โดย
โอ้ย อยากขอใกล้ๆ ก่อนของ
น้ำอยู่พี่
มีไม้แม่พี่น้อง
น้ำอยู่พี้แพงขนาดเลยพี่น้อง ยอมรับว่าคือแพงกันดอกกระเดียแท้เนาะ เออ แพงกว่าบ้านเฮา ในบ้านเฮายัง
โดย
แนมกล้องง่ายเพิ่นเด้อ บ่เป็นหยัง กล้องง่ายนะ
8,000
แนมได้เบิด
แนมได้เบิด
มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องพามีกับน้องราตรี คนงามพี่น้องเอ้ยเนาะ คนงามคนดังในช่วงนี้ว่าซั่นซะ
คนดัง
เนาะ สิมาถามนางว่า ได้ข่าวว่ายังมีผู้บ่าวว่าซั่นเนาะ มีบ่
บ่มี
เอ้า มีคนแซวเด้ มีคนแซวว่า ยังให้น้องอัน
ให้น้องมีผู้บ่าวซั่นบ่อ้าย
แม่นๆ น้องราตรีกับไผวะ
โอ้ แซวนี่
น้องราตรีกับอัน น้องทงว่าซั่นนี่เนาะ
โอ้ยอ้ายตกข่าวแล้ว
แม่นบ่
<laughs> แม่น
ตกข่าว
ตกข่าวเรื่องนี้มันตั้งแต่โดนแล้ว
โอ้บ่สงสัยซะเนาะ
เป็นหมู่กันซื่อ
<laughs> เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มันบ่แม่นนะ
สงสัยอะไรตกข่าวอีหลีซะเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ขอบใจนะ
เอาไปเอาขนมก็เท่ากับลืมแล้วอ้าย
เอาเอา
โอ้ย
ออกก่อนก็ได้น้องไอ้พามี เอาลงมามุมพี่ก็ได้ โดยโอเคมื้อนี้ที่แรกว่า ตั้งใจว่าสิขอพังเพลงนำเพิ่นจักจังไดดอกพี่น้องเอ้ยย้านเพิ่นเนาะบ่อยากโชว์พลังเสียงอีบ่มื้อนี้หรือว่าจังใด
ก็พอได้อยู่โดย
พอได้อยู่ว่าซั่นเนาะ
ได้ยามใดก็ได้
เนาะ
เพลงจะวานนี่
อยากลองว่าฝีมือน้องอันราตรีหรือว่าน้องพามีก็ได้เนาะ
โดย
บ่มีโอกาส
ไอ้เห็นสองหน่อไอ้คอใช่ไหมสามหน่อสิมื้อแกง
ตอนนี้สองอ้ายน้องนี่สถานะยังโสดบ่หรือว่า
โดย
ยังโสดเนาะ
โดย
โดย
โสดคือกันว่าซั่นซะทั้งเอื้อยทั้งน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะหลายคู่หลายคนก็สิคุ้นหน้าคุ้นตาเพราะว่าคนดังในพี่น้องเอ้ยช่วงนี้เนาะกำลังมาแรงเด้เนาะพอๆปานกันกับน้องธงพุ่นละเพราะว่าเพิ่นอยู่บ้านเดียวกันเนาะแม่นบ่เนาะอยู่บ้านเดียวกันพี่น้องเอ้ย
โดย
โดยบ้านเดียวกัน
เพิ่นอยู่หมู่บ้านเดียวกันน้องธงกับพ่อน้องธงจังว่ามีคนมาแซวให้นะเนาะว่าคือบ่ให้เพิ่นจีบกันบ่หรือว่าจังใดหั้นนะที่จริงอะเพิ่นเป็นหมู่กันเนาะเป็น
โดยเป็นหมู่
เป็นพี่น้อง
หมู่กันเป็นพี่น้องกันอีก
กัน โดย
แม่น
เพิ่นหยอกซื่อ
อ๋อ โดยจักแลจะว่าน้องราตรีก็แบบว่าแอบมีไผในใจแล้วก็บ่จักแหละเนาะ
ๆ
<laughs> ต้องมีแหละเฮาว่า
บ่มีโดย
เนาะ ไอ้โทษเด้อน้องราตรีอายุจักปีแหละ
6
16 น้องพามี
โดย
อัน19ฮอดเดือน2ก็ 20 เต็มโดย
19 เนาะอ๋อ
โอ้20 ปีแล้ว
โดย
เอาบัดไปนั่งหยังอยู่พุ่นน่ะนั่งก็เห็นตัว
<laughs>
บ่าวแอไซบุรีพี่น้องเอ้ยมาลับๆล่อๆนี่
บ่เอานมให้แม่เฒ่าเพิ่นเนาะเอานมให้แม่เฒ่าเพิ่น
รับรับรอรอ
นมไปแม่เฒ่า
โดย
โอ้ย
เห็นว่าเพิ่นป่วยนะช่วงนั้นน่ะ
แม่ตู้เราป่วยวันนี้เราเป็นวินหัวเนาะเป็นหยังก็
โดยเพิ่นไข้แน่แล้วใส่สโลมโดย
ใครแน่แล้วอ๋อคนเฒ่าเนาะก็ต้องเบิ่งแยงเพิ่นแน่ล่ะเฒ่ามายังเกี่ยวกันมีแต่แนวเป็นจักหน่อยหั้นนะ
โดย โดย
เดี๋ยวก็วินหัวเดี๋ยวก็เจ็บท้องเดี๋ยวก็เป็นไข้คนเฒ่าเนาะ <laughs> ในไรอ้ายนอกแล้วยิ้มตลอดเนาะอารมณ์ดีเลย
ยิ้มยิ้มหวานนำเนาะ
เอาเข้ากล้องก็ต้องยิ้มนั่นแหละเฮ้ยเนาะต้อง
เออมื้อนี้ทางเบาเอก็สิมาอันแก้อันข่าวใน FC อ่ะหลายคนแบบ
ข่าวยังคือมีข่าวเดี๋ยวนี้นะบ่
<laughs> บ่แบบ FC นะส่วนหลายแบบอยากแซวแบบน้องราตรีกับเบาเอนะใส่กันหลายกว่าแบบเนี้ยนะแบบ FC เบาเอจนได้ปิดคอมเมนต์ไว้นะ
อ๋อ แม่นบ่
ก็น้องเพิ่นก็ยังน้อยอยู่เนาะน้องราตรีเนาะ
โดย
<laughs> ยังน้อยก็ให้น้องเพิ่นแบบไปแบบเรียนรู้แบบหลายสิ่งหลายอย่างกันเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
แบบนี้นะก็อย่า
ให้นางไป
ฝาก FC ทุกผู้ทุกคนเนาะมันก็แบบอย่าแซวน้องกับพ่อเอใส่กันหลายว่าเนาะมันก็แบบ
โดย
บ่สมควรเนาะน้องหล่ะเนาะ
โดย
<laughs> แล้วน้องก็ยังน้อยอยู่แบบนี้นะแบบทั้งด้านดีแน่ด้านบ่ดีแน่นะ
อนาคต
แบบ
น้องยังสิสดใสอยู่ให้น้องไป
แม่นแม่นแม่น
เจอสิ่งดีๆซะ
คือบ่เอก็เฒ่าแฮงแล้วนะบ่แม่นหยังดอก
เนาะไปพ้อคนที่ดีซะ เนาะ
บ่ให้เฒ่าแฮงแล้วปล่อยให้น้องเพิ่นนั่นนั่นซะปล่อยให้น้องเนาะก็อย่าคอมเมนต์แบบไอ้อันใดที่ว่าบ่ดี
FC เพิ่น แซวหยอกซื่อๆดอกบ่าวแอเอ้ยบ่มีหยังดอกเนาะ
แม่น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 ก็แม่นอยู่แบบ ยันน้องเสียหายบ่แม่นหยังดอกเนาะ
หรือว่าในใจเจ้าคิดบ่นี่บ่าวแอ
บ่ได้คิดหยังบ่ได้คิดหยังบ่ได้คิดหยังเนาะแบบก็บ่อยากให้น้องเพิ่นนั่นเสียหายนะแบบมาแบบนำย้อนคอมเมนต์น่ะนะ
น่า โอเค
บ่อยากก็เลยแบบ จะบอกให้ทาง FC จนได้ปิดคอมเมนต์ไว้ได้บ่อยได้
บ่
เพิ่นแซวหลาย <laughs> โอเคก็ขอบใจทั้งน้องแหละน้องก็บ่ได้
โดย
โกรธบ่ได้เกลียดติเนาะ
บ่เป็นหยัง
โอเคโอเค
โอ้น้องเราเป็นคนร่าเริงสิเครียดอย่างเดียวซั่นนี้
นิสัยดีเนาะ
บ่แม่นเด้ตอนนั้นแบบเพิ่นไปโจมตีช่วงนั้นบ่เอน่ะเป็น
โอ้ยโจมกันซ้ำนั่นแหละโจมก็ได้
ไอ ไปคีบอันต้อนป่าให้น้องมื้อนั้นมื้อนั้น <laughs> เขาก็เลย
อ๋อ
เอาไปคีบต้อนป่าให้เพิ่นมื้อนั้นนะก็เลยแบบ
บ่าวแอบัดอยากเล่นแหน่จักหน่อย
มาแบบบ่อยแบบหยอกๆน้องเพิ่นน่ะนะอยากหยอกน้องเพิ่นเลยนะ
อยากเล่นอยากหยอก และคู่และคนเพิ่นก็สิเข้าใจไป
ให้น้องเพิ่นแบบยิ้มยิ้มหัวอหย่างแบบนี้นะก็บ่ได้คิดอีหยังเนาะแบบ FC แบบไปโจมตีแบบจ้องอะนะแบบจ้องจับอยู่แล้วแบบนี้นะ
ลืมชื่ออ้ายน้องราตรีชื่อหยังก็
พามี
พามี
โดย
นี่ลืมตลอดเลย
พามีกับราตรี
แต่ที่จริงแค่นั้น เขาถามไปเลยได้ชื่อแล้วนะ
โดย
<laughs> อยากลืม
บ่แต่ว่าบ่แอไปส่องมันเบิ่ง Facebook เพิ่นน่ะแบบบุคลิกหน้าตาเนี่ยนั่นดีเลยเนาะบ่มีเนาะ
อัน บ่ใช่อยากเว้าอีกรอบหนึง
เมื่อก่อนเคยไปเฮ็ดงานอยู่ไสนะ
บ่เคย
บ่เคยบ่
โดยมีแต่อันช่วงแต่กี้ก็แบบเพิ่นจ้างงานดองงานหยังก็ไปร้องเพลง
อ๋อ โอ
โดย
้
กับเฮ็ดทานมา10หลักก็
อ๋อแบบไปส่องเบิ่งใน
โดย
Facebook ก็เห็นเจ้าเนาะเออแบบบุคลิกหน้าตาแบบในรูปในหยังนะ
โดย
แม่น
โอเคแบบ
แต่น้องเราโทรศัพท์เสียตอนนี้ได้โทรศัพท์อยู่
บ่แม่นว่ามันเสียมัน
อันบ่าวไซนะ
มันเพบ่
แตก
แม่นมันตก
โดย
อ๋อตกน้ำ
น้ำมันบ่แม่นตกปูนนี่ได้บ่แอมันแตก
ตกพื้นโดย
อ๋อแตกเลยเนาะ
ຂ້ອຍຖາມລາວວ່າເປັນຫຍັງຄືບໍ່ເຮັດຊ່ອງ YouTube ລາວວ່າໂທລະສັບບໍ່ມີລາວວ່າ.
ໂດຍ
<coughs> เด้อคือ FC น่ะสิเน้นหนักก็จะให้ไอ้น้องพามีน่ะไปเฮ็ด YouTube แบบนี้นะ
โดย
น้องราตรีก็คือสิบ่ปานใดเนาะ
บ่ คนใดคนหนึ่งก็ได้คัน
แม่นแต่ว่า
แม่น
เพราะว่าอยู่นำกัน
น้องพามีแบบเป็นแบบน่าจะ
โดย
เพราะว่าเราอยู่นำกันอยู่
อยากเฮ็ดเวลาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็เฮ็ดลงเนาะอ้ายเนาะ
อืม
อืมคักเด้
เพราะเราอยู่นำกันคนใดคนหนึ่งก็ได้ครับแบบว่า
แม่นแม่น
เราสิร้องเพลงลงช่องเราก็ได้ก็แล้ว
เออบ่แล้วเราฮ้องเพลงม่วนสิเนาะฮ้องเพลงลงโอ้คักคัก
อันนี้คือออกความคิดความเห็นซื่อๆเนาะออกความคิดความเห็นให้น้องๆซื่อๆพี่น้องเอ้ย เนาะส่วนว่าเพิ่นสิเฮ็ดบ่เฮ็ดก็
แล้วแต่
เป็นเรื่องของเพิ่นแล้วแต่เพิ่นอะนะ คือหวังดีเนาะหวังดี
แนวใดมันดีเราก็อยากแนะนำแน่นะเราก็ได้
อยากให้ได้ดีนะอยากให้น้องได้ดี
โดย
ได้ดีส่ำนี้แล้วก็อยากให้ได้ดีกว่านี้
โดย
เนาะ ก็ประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ย เนาะเพราะว่าอ้ายมานี่ก็บ่ได้มีหยังมาช่วยดอกเพราะว่า แค่มาอัปเดตเบิ่งแล้วก็มาเล่นมาหัวนำน้องซื่อๆ
โดย
เนาะ หลักๆเลยก็ แบบว่าผู้ที่ช่วยเหลือเข้ามาก็อาจจะเป็นช่องใหญ่เขาเจ้าพี่น้องเอ้ยตั้งแต่เริ่มแรกเนาะ
โดย
ตั้งแต่เริ่มแรก แต่บางคนเราก็ยัง
คือ
โดนโจมตีได้
แม่นเพราะว่า
โดย
โดนโจมตีได้
โดนโจมตีเพราะอย่างแบบเมื่อก่อนน้องบ่ดังแบบทางทีมงานน่ะเป็นหยังคือไปอยู่ไสเนาะบางคนน่ะนะ
แม่น
โดย
ไปอยู่ฮู้ไสมาเพราะว่าไปลี้ในฮู้บอกเขาว่าหั้นนะมันก็ <coughs> ส่วนมากมันก็มี มีน้อยหั้นนะ
โดย
แล้วก็สิมีผู้ฮักเราหลายกว่าผู้ชังหั้นนะส่วนมากมันฮักมีมาดอก ไปถ่ายใส่คือกันอันนี้ก็บ่ได้ซีเรียสพี่น้องเอ้ยเจ้าอย่าหัวขวัญกับแม่น้องอันราตรี
บ่แม่นน้องเรายิ้มสิตลอดอ้ายน้องเราอารมณ์ดีดิ
เอ
เอออารมณ์ดีแบบยิ้มเก่งเลย
อ
เออ
นะ
คือว่าไปเฮ็ดกินตรงใดเฮ็ดกินหยัง
อืมต้มปอด
ต้มปอด
โดย
อ๋อ ปอดหยังอะนะ
ปอดหมู
ปอดงู
ปอดหมูไม่ตู้ว่ากินบ่ได้วันนี้โอ้ยเนาะ
อ๋อ
อืม
เอามีตู้เพิ่นคลำบ่
หมอเราบิน
อืม
เราเป็นบิน
บ่แม่นว่ากินบ่ได้แบบบ่เพิ่นบ่มีแข้ว
อ๋อ
โอ
โดย
อืม
มัน้เจ็บเจ็บ
หยาบ
เออ
โดย
ต้มให้เปื่อยแล้วให้เราบุ่นกิน
พอปอดมันก็นั่นเปื่อยอยู่เด้เนาะ
โดย
มันบ่คือแบบพวกอันนั้นอะไรแบบนี้
น้องเพิ่นให้เบิ่งมา บ่กล้าถ่ายเลย ขอมาให้ดินน้ำน้องเพิ่นเรื่อยเยอะฮะบ่กล้ามา
เอาแสดงว่าเฮือนตอนนี้คือแบบเสร็จสมบูรณ์แล้วแม่นบ่
ยังแต่
ยังบ่ถือว่าสมบูรณ์ปานใดดอก
นี่กับหัว
เอ้ยตัวนี้นี่เฮ็ดหยังอะเฮ็ดเป็นห้องบ่
เฮ็ดมาเป็นคอกรถ
บอนเมียนรถ
อ๋อขอบ
โดย
นึกว่าห้องนอนบ่แม่นเนาะ
รถใหญ่บ่
ฮะ
รถใหญ่
รถใหญ่
ใช่บ่มี
รถใหญ่คิดว่ารถใหญ่นะ
อ๋อเพิ่นเฮ็ดคอกรถไว้แหละอันนี้
ตกใจได้บ่เอเนาะ
พอดีรถจักรสองคัน
อืมโอ
โดย้แล้วก็เพิ่นใส่ประตูให้แล้วก็ใส่ไม้ระแนงแบบไม้อันนี้นะ
โดย
โดย
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะส่วนว่าเฮาก็ บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะก็สิได้ขอตัว เมื่ออะไรได้น้องเอ้ยบัดนี้เนาะจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละเพราะว่ามันยืดมันยาวเลย เนาะ
โดย
ส่วนว่าบ่าวแอกับบ่าวไส้สิอยู่นี่ก็บ่ว่าเพิ่นนั่นน่ะก็เด้เนาะ
บ่แล้วเฮาก็สิได้
ก็บ่ว่า
ตามก้นอ้ายไปคือเก่าแน่เนาะ
<laughs> เออ ขอมกขอบใจเด้อทั้งสองเนาะน้องราตรีกับน้องพามีเนาะที่ว่า
โดยอ้ายโดยขอบคุณขอบใจคือกันโดย
มานั่งเว้านั่งลมนำกันกับอ้ายแน่เนาะ
โดย
ให้อ้ายสัมภาษณ์ก็ให้อยู่ดีมีแฮงเนาะก็ให้
โดย
มีแต่ผู้ฮักผู้แพงผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเหลือเข้ามาหลายๆเนาะ
แม่น
แล้วก็ให้ทำดีต่อไปว่าซั่นซะเนาะเป็นคนดีของสังคมว่าซั่นซะ
โดย
เนาะบ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยก็อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเด้อแม่ตู้นำแม่ใหญ่นำก็ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อแม่ใหญ่เด้อ
โดย
เศร้าไว้เด้อแม่ตู้
ให้ช่วงให้เช้าซั่นเจ็บอ่อนๆแอดๆก็ให้ช่วงให้เช้ากินข้าวแซ่บนอนหลับเด้อแม่ตู้เด้อ
แล้วเก่งหน่อยเช้า
โดย
โดย สบายดีเด้อสบายดี
ไปแล้วน้องเอ้ยสบายดีสบายดี
โดย
สบายดีแม่ตู้สบายดี